หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาทท่านก็เข้าไปลุยกัน เวลา 8 นาฬิกาวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุมนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ประจำเดือนมีนาคม 2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยา นายอำเภอทุกอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและสังกัดกระทรวงมหาดไทย เข้าร่วมการประชุมเพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายกระทรวงมหาดไทย และของจังหวัดพะเยาให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวพะเยาณห้องประชุมจอมทองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพะเยา สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน